สองตัวแม่ชมพู่อารยาอ้ำพัชราภาโผล่คอมเมนต์ณเดชน์ขอญาญ่าแต่งงาน เรียกได้ว่าทำเอากรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองหลังซุปตาดัง ณเดชน์คูกิมิยะ คุกเข่าขอแฟนสาว ญาญ่าอุรัสยา แต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจมานานกว่า สิบเอ็ด ปี โดยทางด้าน ณเดชน์คูกิมิยะ ได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า We decided on forever ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย You are my soul my law my tear my air and thank you for saying yes. Well, actually I said A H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  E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  H H H ดอกจัน S C R E A M S S and then yes Hey to the moon and back baby ซึ่งงานนี้ก็มีสองตัวแม่ ชมพู่อารยาอ้ำพัชราภาโผล่คอมเมนต์ ณเดชน์ ขอ ญาญ่า แต่งงาน โดยทางด้าน ชมพู่อารยา ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า congratulation จา รวมถึงทางด้าน อ้ำพัชราภา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยนะคะ พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจ